เรียนเชิญเพื่อนสมาชิกนายกเลขาเหและเพื่อนสมาชิกอื่นๆนะครับ ที่มีความสนใจเข้าร่วมสัมมนาคณะกรรมการบริหารของ Lion ในปีบริหารหน้านะครับ ที่โรงแรมหัวหินแกรนด์แอนด์พลาซ่าและพวกท่านก็จะได้รับความรู้ความสุขความสนานเป็นมิตร รู้จักกัน ในหมู่ของ สมาชิกในภาค304อย่างแน่นอน ขอบคุณมากครับ
ค่ะ คุณรู้จัก Circus Life ไหมคะ ค่ะมาค้นพบไลฟ์สไตล์ของคุณด้วยสไตล์ของเราค่ะ ถึกทนคือที่แท้แต่สวยเป็นของแถมแล้วพบกันค่ะ ขอบคุณค่ะ
การเงินและการบัญชี หากคุณต้องการที่ปรึกษา วันพร้อมที่จะให้คำปรึกษาแก่คุณและเดินไปพร้อมกัน
LIONS L มาจาก Liberty ความเป็นอิสรภาพ หากท่านต้องการความอิสรภาพมาอยู่กับเราสิคะ กลุ่ม L Left Left ค่ะ
สวัสดีเพื่อนเพื่อนไลออน คุณเล่าเรื่องไลออนดีๆ ให้เพื่อนฟังยังไง เรามีทางลัดทางเลือก แล้วมาเรียนกันในงานนี้นะ
จากการเชื้อเชิญของผู้ว่ารับเลือก ผู้ว่าตั้งใจเป็นอย่างยิ่ง ทีมวิทยากรทุกคนตั้งใจอย่างยิ่ง ที่จะมอบสิ่งที่ดีและมีคุณค่ามากที่สุดให้กับสมาชิกไลออนทุกคน เชิญชวนทุกคนนะครับ ร่วมไปสัมผัสบรรยากาศพิเศษที่เราจะเตรียมไว้ให้พวกท่านทุกคน